<laughs> เรามากันคนละที่หมดเลย
ใช่
ผม mark ที่โปรดเลยนะ
ฮะ
ผม mark ที่โปรดเลยนะ
ปลาทูน่า
<laughs>
โอเมก้า3ทำงานแล้วไม่ต้องแล้ว
ก็ไม่ต้องแล้วล่ะ <laughs> ได้ใช้แล้วใช่ไหมเมื่อวาน
ใช่ สั่นแล้วครับ
ไอ้สองสามตีนั้น
มีรถมาไหม มีรถมาไหม
ไม่เห
หนึ่งมันเอารถไปหนึ่งคัน
มาหาเราเปล่าไอ้คันนั้นนะ
เปล่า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 ไม่ได้มา
งั้นก็ โอเคสบายงั้นผมไปลงตรงนี้นะ mark ส้มด้านซ้าย ผมไปลง mark ส้มด้านซ้ายเพราะว่าข้างหน้าถนนมันมีรถเลย ฟาร์มเสร็จผมวิ่งมาที่ถนนก็ได้รถขึ้นรถได้เลย
ได้จัดไป
แล้วก็มีรถที่ทางเข้าด้วยประตูเป็น
เนี่ย
muscle car แต่ตรงโน้นเป็นรถชีพไอ้สองตัวโน้นไปล็อบบี้แล้วคนหนึ่งอีกคนหนึ่งยังอยู่
เออ ไปเลย
ถ้าไอ้ยังอยู่นั่นน่ะไม่ไปอ่ะ เราจะไปเอา blue chip มัน <laughs> ลากมันกลับมาจากขุมนรก
ได้ นี่กูพร้อมแล้วด้วย
มันอยู่ไหนเบอร์สี่ เบอร์สี่อยู่ไหนวะ อยู่ซ้อนกันเลยเหรอมันอยู่ที่เดียวมันลงที่เดียวกันนี่ใช่ไหมใช่เนี่ยชื่อมันซ้อนกันอยู่เนี่ยเบอร์สี่เบอร์สาม
ตอนนี้กูเป็นไอ้หมอทำไม
ทำไมพกยาเยอะ
ภาพมันไม่ลื่นๆวะมันก็ยังไม่ออกจริงๆด้วย
งั้นก็ไปเอา blue chip มันแล้วก็ลากมันจาก กลับมาจากขุมนรก
แล้วมันจะอึ้งไหมอะ
นะ
แล้วมันจะอึ้งใส่เราไหม
เรื่องของมัน
ไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่แม่ง เอากูกลับมาด้วย <chuckles>
ไม่เอา ไม่อยากกดดันแค่เราสองคน <laughs> ไม่ได้ใจดีด้วยนะ ไม่อยากกดดันแค่เราสองคนไม่ลากคนอื่นมาร่วมกดดันด้วย
ไอ้
ไม่มีเอดเลยสักกระบอกไม่มีเอดให้ใช้ ไม่มีเอดแล้วใช้ปืนอะไรอยู่นี่ไง
<chuckles>
อากาไหมล่ะ
มาร์กจุดมาร์กจุดไอ้เบอร์สี่
mark แล้วพี่ mark 2
กูจะเอารถออฟโรดไปรับมัน
นี่เหรอ
<laughs>
ออฟโรดตรงไหน เอาตรงไหนมาออฟโรด
สำหรับกู สำหรับกู
ล้อหลังลอยสองล้อก็ไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
เห็นไหม <chuckles>
ไม่ออฟเลย
โอ้โหเรียบร้อย
ยังไปได้ เฮ้ยเดี๋ยว เวอร์และเวอร์และ
เฮ้ย เฮ้ย
เวอร์และไอ้นี่เวอร์และ เมื่อกี้ยังแถไปได้เลยอยู่ๆวิ่งกลับไปความว่าไง เกินไป
รถอยู่ไหน
เดี๋ยวเราอยู่ไหนก่อนตอนนี้
<laughs>
ถนนอยู่ ด้านโน้นผมวิ่งไปทางถนนนะถนนไม่มีรถเลย
ถนนอยู่ด้าน ก็ไอ้พวกนี้เอาไปหมดแล้วไอ้พวกที่ลงตรงนี้อะ
มีแต่ซาก10 ล้อ
เป็นไง บอกแล้วอ๋อถ้างั้นตรงมาทางนี้เลยกูเห็นแล้วรถ
โอเคกำลังไป
ไม่รู้ว่าโดนยิงยางยัง
ไหนอะมีอะฝั่งนั้นทำไมไม่เห็นวะ10 ล้อบังอย่างแย่เลย
มีปักกี้อยู่ มีปักกี้อยู่
กำลังไป จักรยานก็ไม่มีโอ้โห buggy จอดอย่างไกลเลย
ไม่เป็นไร ยากูเยอะ
ยาผมไม่เยอะขนาดนั้น
ยากูเยอะใช่ยาใหญ่อันเดียวอะ
อ้าว
อ้าวไอ้เบอร์สี่ก็ไม่ออกจริงเว้ย
ใช่ เดี๋ยวดึงกลับมาลุ้นว่า AFK เปล่า
เบอร์สี่อยู่ตรงไหนวะ โอ้โหไอ้เหี้ย
เมืองใหญ่เลยพี่ นี่วงอะไรแล้วเนี่ยวง3เอ๊ะ
ไกลขนาดนั้นมอไซค์ดีกว่า
จะดึงไหม ดึงก็ได้
อืม
ดึงก็ได้นะ
ดึงก็ได้
มันไปมาร์ค2ก่อน เรียกกลับมา AFK เล่นๆดูที่มันจะอยู่เปล่า เผื่อมัน stream อยู่ เพราะว่าสตรีมเมอร์บางคนน่ะ พอเล่นแล้วพอตายมันไม่กดออก มันก็กดดูเอาไว้แล้วก็หันไปคุยกับFC ก่อน แต่ถ้าตี้ตายหมดค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยบางคนทำอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าพี่หงายท้องแล้วน็อกคู่อ่ะ
มันก็ออกเลยแหละ
<laughs> มันจะเตือน จะบอกพี่ขับดีๆก็นะ
อยู่ไหนวะ
อยู่นอกวงไปหน่อยหนึ่งที่ซ้ายมือเมืองใหญ่ ว้ารถนะ
เมืองนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เมืองนี้แหละ เมืองใหญ่นี่แหละ อยู่ที่ mark เลย mark เลข2เลย อยู่ขวามือแถวเนี้ยขวามือขวามือบ้านขวา อยู่ตรงไหนของตึกนี่แหละช่วยกันหา
ไอ้เหี้ยใช้คำว่าช่วยกันหากูเติมยาก่อนงั้นนะ
ชั้นล่างไม่มีบันไดขึ้นอยู่ไหน
บนสุดชั้นบนสุดชั้นบนสุด
นี่ไงกล่องนี่ไงเจอละ
เอา เจอแล้วเหรอ
เจอละเจอละ
โอเค
ไปเสาดึง
เอากูไอ้เหี้ย
เสาดึงอยู่นี่
ทันเปล่า
ผมมาดึงพี่ทัน
ให้กลับไปเอารถป่ะ อัดยาพันทัน
นะครับรถมาให้ พาผมไปส่งเสาดึงหน่อย
แบบดิ ตรงไหน
มาร์ค2ซ้ายมือ เข้าไปในนี้ ทะลุไปเลยทะลุไปเลย <laughs> พี่หิวก่อนพี่จะหมดตัวแล้วนั่นน่ะ
นี่กำลังฮิวอยู่
ไม่มียาใหญ่เหรอ
มีอันเดียว
โอเค20 กว่าวิไปไปไป หมดยาละ ผ้าพันแผลกับยาหมดละหิวไม่ได้ละเข้าวงเลย ไปเครื่องบินมาละ ไม่ AFK ว่ะหันกลับมามองว่ะ ร่อนกลับไหมร่อนกลับร่อนกลับร่อนกลับกลับมาละ อะไรอะลงไปทำไมอะ
ตั้นไปเลยไปเลยเอา
ไปไหนอะผมไม่มียาแล้ว
เอา
ผมหมดยาแล้วบอกพี่แล้วผมหมดยาแล้ว อันสุดท้าย
เก็บไว้ทำไมวะเนี่ยดูมันหน่อย
อันสุด อันสุดท้ายใช้ก่อนที่จะ <laughs> นั่นน่ะ
เอามันกลับมาลำบากจนได้
ขอดูมันหน่อย ไหนๆก็นั่นละ
โอ้โหได้ขา แล้วก็แบบอ้าวไอ้สัตว์
มาดูความลำบากมาดูความลำบากของเพื่อนดีกว่า
<chuckles> แล้วเพื่อนก็แบบ อ้าวไอ้เหี้ยดึงกูกลับมาแล้วปล่อยให้กูอยู่คนเดียว <chuckles>
เราเจอตัวด้วยนะมันเดินก็มีนะ ขากระบอกเดียว มียาแก้ปวดอันหนึ่งขาหนึ่งกระบอกกระสุนสำรอง10 นัด กับเลดดัต
ไปเลยเพื่อนบุกเลย ไปเลยเพื่อนบุกเลย มึงต้องบุกอ่ะ ไม่งั้นมึงไม่มีของ <chuckles> ไอ้เหี้ย
มึงต้องหากล่อง เราทำหน้าที่ของเราแล้ว
ใช่
เราโยนความกดดันทั้งหมดไปให้มันแล้ว
ไอ้เหี้ยอย่างหา โอ้ซ้ายก็มีขวาก็มา
เรา อยู่นอกวงเลยนะต้องเข้าวงด้วย
เออแดกยาก่อนเลยกู
เลือดไม่เต็มเติมก่อน
<giggles>
ยังไงต่อ
มึงเรียกกูกลับมาทำไม
กลับมารับความทรมานซะ เอาแล้ววงมาแล้ววงจะถึงแล้วด้วย ตีนก็มาเยอะแยะเลย
อุ้ยความอีกอุ้ยไปได้ไปเลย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 ไม่ต้องหันมามองกู <chuckles>
ยองๆไปเพื่อนมึงยิงให้ตายตัวมึงได้ของในกล่องแน่ๆของฟูอะ ไม่มีอะไรสักอย่างเพื่อน
<chuckles> เออ <laughs>
ตัวเปล่าแบบเปล่าเปล่า
โอ้โหคากับเลดดอท <chuckles>
เปิดเปล่ายังไม่เปิดยังไม่เปิด
อุ้ยเกือบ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 แล้วเกือบเปิดแล้วเกือบเปิดแล้วไอ้สัส
มันต้องนิ่งพอมันต้องร่วงอ่ะถ้ายิงแล้วต้องร่วง
ใช่ ไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่มีกล่องใกล้ๆเลยมันได้ฟาร์มของเลย
ใช่
ออมซ้ายเพื่อนออมซ้ายไป เข้าบ้านไปมีคนอยู่แล้วในบ้านอ่ะ มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว อุ้ยนอกว่ะ
อุ้ย
นิดเดียว
โอ้ยไม่ทัน
<laughs> ในที่สี่